คำรัก แต่งโดย สีส้มชมอักษร คำฮักน้อง กูปี้จักเอาไว้ในน้ำ ก็กลัวจะหนาว จักเอาไว้บนพื้นอากาศกลางหาว ก็กลัวหมอกเหมยซอนดาวลงมาคลุม จักเอาไปใส่ในวังข่วงคุ้ม ก็กลัวเจ้าปอใส่แล้วลู่เอาไป ก็เลยเอาไว้ในอกในใจ ตัวชายปี้นี้ จักฮื้อมันให้อะฮิอะฮี ยามปี้นอนสะดุ้งตื่นเววา ฉันนอนอ่านบทกวีภาษาถิ่นพายัพ ที่อยู่บนจิตรกรรมฝาผนังของวัดภูมินทร์จังหวัดน่าน ซึ่งเขียนโดยหนานบัวผัน บทกวีที่ทุกคนรู้จักกันในนามกระซิบรักบันลือโลก บทกวีชื่อดัง เรียกว่าถ้าพูดถึงเมืองน่านขึ้นมาเมื่อไร สิ่งแรกที่ฉันจะคิดถึง คงไม่พ้นบทกวีบทนี้เป็นแน่ ฉันนั่งอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีก พยายามที่จะจำให้ได้ขึ้นใจ แอบนึกเพ้อไปว่า จะมีชาติไหนบ้าง ในปางก่อนที่ฉันเกิดมามีความรัก แล้วคนรักจะเขียนกลอนหวานหยดขนาดนี้ให้ฉัน ฉันละสายตาจากหนังสือแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดน่าน ที่วางแผนว่าจะไปเที่ยวในปลายปีนี้ ก้มหน้าไปพูดกับชายคนรัก ที่นอนหนุนตักดูทีวีอย่างสบายใจ หวังในใจว่า ชายคนรักจะรักฉันในแบบบทกวี กาย กายได้ยินที่ไหมอ่านหรือเปล่า หวานมากเลยเนาะ ถ้าใครเขียนให้ไหมนะ ไหมคงจะละลายอ่ะ ชายหนุ่มส่งเสียงตอบรับ แต่สายตายังจับจ้องที่หน้าจอสี่เหลี่ยมด้านหน้า เขากำลังติดพันกับหนังฝรั่งเรื่องโปรด กาย กายดูเรื่องนี้รอบที่3แล้วนะ กายไม่เข้าใจแน่เลยอะว่าบทกวีนี้หมายถึงอะไร เดี๋ยวไหมอะหาคำแปลใน Google ให้นะ ไหม กายเข้าใจ ไหมไม่ต้องหาหรอก ไหมจัดโปรแกรมไปพลางๆก่อนนะ เดี๋ยวขอกายดูหนังก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาช่วยจองโรงแรม ฉันขยับตัวยกหัวเขาออกจากตัก หวังให้เขารู้สึกว่าฉันแอบเรียกร้องความสนใจ แต่ทว่าเขากลับนึกว่าฉันเมื่อย และขยับตัวขึ้นนั่งดูหนังต่อแบบไม่วางตา สนุกนะไหมเรื่องเนี้ย ทอมแฮงค์ได้รางวัลด้วย กายชอบท่อนนี้มากๆเลยอะ ท่อนที่ทอมแฮงค์คุยกับลูกบอลน่ะ มันเศร้ามากเลย ก็ไหมดูแล้ว กายดูไปเหอะ โปรแกรมการเดินทางร่างขึ้นใกล้เสร็จแล้ว หมดฉากสำคัญ ชายหนุ่มหันมากอดและหอมแก้มเบาๆ เขียนไปก่อนนะ เรื่องเที่ยวอ่ะไหมเก่งอยู่แล้ว เขาแอบกระเซ้า หอมแก้มกันแบบนี้ ฉันเขียนตายเลย จะเอาอีกกี่ทริปดี ฉันแอบยิ้มในใจ ความจริงหนุ่มของฉันถึงไม่หวานมากแบบในบทกวี แต่เขาก็น่ารักสำหรับฉัน เอาเถอะ ถึงแม้จะไม่มีบทกวีแบบเมืองน่าน แต่เราก็มีกันและกัน เมื่อถึงวันเดินทาง ทันทีที่มาถึงจังหวัดน่าน เราแวะไปเที่ยววัดภูมินทร์เป็นแห่งแรก สายลมเย็นๆพัดผ่าน เขาพาฉันไปดูภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ชื่นชอบ ไหม ไหมชอบรูปนี้ไม่ใช่หรอ ฉันยืนมองภาพเขียนในดวงใจ ภาษาถิ่นถึงจะแปลไม่ออก แต่รับรู้ได้ในความรักของชายหนุ่มต่อหญิงสาว หรือความรักของปู่ม่านย่าม่านที่เขาเรียกกัน กายยื่นการ์ดมาให้ จัดแจงให้ฉันอ่านเสียตอนนั้น ความรักของน้องนั้น พี่จะเอาฝากไว้ในน้ำก็กลัวเหน็บหนาว จะฝากไว้กลางท้องฟ้าอากาศกลางหาว ก็กลัวเมฆหมอกมาปกคลุมรักของพี่ไปเสีย หากจะเอาไว้ในวังในคุ้ม เจ้าเมืองมาเจอ ก็จะเอาความรักของพี่ไป เลยขอฝากเอาไว้ในอกในใจของพี่ จะให้มันร้องร่ำพีลำพันถึงน้อง ไม่ว่ายามพี่นอนหลับหรือสะดุ้งตื่น ฉันเงยหน้าเมื่ออ่านจบ คำแปลของภาษาถิ่นนี่ไง search เอามาจาก Google เลยนะ สำหรับกายอ่ะไม่ต้องกระซิบหรอก เพราะกายอ่ะมีไหมอยู่ข้างๆให้บอกรักแล้ว กระซิบไปพอแก่ๆหูตึงก็จะไม่ได้ยินนะ ชายหนุ่มพูดจบก็ทำเป็นขำแก้เขิน